สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดี ลูกค้านะครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมช่างโต้งนะครับตัวนี้เป็น ตัว willen นะ ตัวเล็ก อันนี้สั่งแบตไปเปลี่ยนนะครับแต่ว่าไม่ได้นะครับผมนะครับเวลาเสียบสายชาร์จตัวเครื่องมีความร้อนนะครับ โอเคเดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง test ดูก่อนเดี๋ยวผมลองดูกระแสนะครับ กระแสชาร์จ อุ้ยช็อตนะครับนี่นะฮะ ท่านผู้ชมดูนะครับนี่นะฮะมันต้องมีแอมมิเตอร์นะนี่นะฮะ นี่นะฮะห้าแอมป์เลยนะครับ ช็อตรุนแรงนะครับ นี่นะฮะ ปกติกระแสชาร์จไม่น่าเต็มที่ก็ไม่น่าเกิน หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม แอมป์นะครับนี่แบบไปห้าแอมป์เลยนะครับโอเคอันนี้มีปัญหาที่ตัวเครื่องแน่นอน เดี๋ยวลองแกะดูนะครับ ตัวนี้เป็น Marshall willen นะครับ เดี๋ยวลองดูด้านใน ชี้นะครับ จะไม่หมูนะครับตัวนี้เดี๋ยวแต่เบื้องต้นเราขอแกะดูก่อน แต่ดูทรงแล้วไม่หมูละ แบตพังไปแล้วมั้งครับ อือหือ เดี๋ยวลองเสียบอันนี้เดี๋ยวลอง หลังจากที่ถอดแบตเนาะลองเสียบสายชาร์จอีกรอบนึง นี่ก็ยังช็อตอยู่นะ นี่นะฮะ นี่นะฮะห้าแอมป์ ผมว่าน่าจะ น่าจะเจอเลยอ่ะไม่น่าจะยากนะถ้าช็อตอย่างเงี้ย มีกลิ่นนะครับได้กลิ่นแบบตอนแกะนี่คือได้กลิ่นแบบเหมือนแบบ กลิ่นไม่ไหม้อ่ะนะครับกลิ่นเมนบอร์ดไม่ไหม้นะครับ ลอยมานะฮะ โอเคนะครับผมนะฮะ ตอนนี้ได้กลิ่นไม่ไหม้แต่ว่าก็ยัง ยังไม่เห็นจุดที่แบบเสียนะครับ เดี๋ยวเราเราเดี๋ยวผมลองเช็คดูก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวมาสรุปนะครับนี่นะฮะ อันนี้ถอดไม่ได้นี่ต้องเสียบสายชาร์จถึงจะรู้ โอเคนะครับเบื้องต้นนะฮะนี่นะฮะประมาณนี้ก็ยังไม่เห็นรอยไหม้นะแม่ในใจคิดว่าตอนแรกแกะมาเนี่ยอาจจะเห็นรอยไหม้ให้เห็นนะ ไม่มีนะครับไม่มีรอยไหม้เห็นเลย เสียดาย ถ้าเจอรอยไหม้นี่คือจบงานเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวลองเช็คดูก่อนมิเตอร์เช็คดูนะครับ นะครับผมนะฮะหลังจากที่ซ่อมเสร็จแล้วเนาะตัวนี้ ก็มา test กันตัวนี้เมนบอร์ดช็อตนะ ไอ ซี ชาร์จ นะครับลองดูนะ ตอนแรกที่ว่าเสียบปุ๊บนั่นเลยอะเสียบปุ๊บแบบ แอมเลย นี่มาละ กระแสชาร์จอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ แอมป์นะครับ สถานะชาร์จกระพริบว่ากำลังชาร์จ ติดละ อุ้ยได้แล้วนะครับจบ สวยงามนะครับตัวนี้วิวเรนนะครับวิวเรนมาด้วยอาการเอ่อ นี่นะฮะค้าแจ้งมานะครับ ชาร์จไม่เข้าตัวลำโพงมีความร้อนตอนเสียบสายชาร์จนะครับแล้วก็สั่งแบตไปเปลี่ยนก็ ไม่หายนะครับแบตอยู่ในลำโพงนี้ก็คือก้อนนี้ แบตไม่ได้มีปัญหานะครับ โอเค
จนถึงวันที่ได้
เรียบร้อยนะครับของลูกค้านะครับตัว Marshall willen นะครับตัวสีขาวเนาะ เมนบอร์ดช็อตนะเมนบอร์ดเสียเนาะก็ใส่แบตก้อนที่ลูกค้าใส่มานะครับเรียบร้อย นะครับกระแสชาร์จ นี่นะฮะ หนึ่งจุดสี่ แอมป์เนาะตอนแรกนี่ช็อตเลยช็อตตูมเลยนะครับ เรียบร้อย
เหนื่อยแค่ไหน
กำลังชาร์จ
แต่ใจบอกให้สู้ต่อ หนักแค่ไหน
เรียบร้อยครับ
แต่ใจ
เดี๋ยวให้แอดมินส่งงานให้นะครับ
บอกไม่ให้ท้อ มีคนข้างหลัง ที่ยังตั้งตารอ รอถึงวันนั้น วันที่ไปถึงจุดหมาย ฝากสายลมส่งข่าว